สวัสดีครับ วันนี้เรามีข่าวดีมาฝากคนที่กำลังมองหาที่ดินเปล่า ในจังหวัดสกลนครแปลงที่ 27 ที่ดินเปล่า 51382 เนื้อที่ 2 งาน 1 ตรวบ้านโคกเจริญราคาเพียง 160,000 บาทเท่านั้น เป็นที่ดินในตำบลสว่างดิน อำเภอสว่างแดนดิน เป็นที่ดินที่มีโลเคชั่นดีมาก เพราะอยู่ใกล้ถนนรอบเมืองใหม่ ที่จะตัดผ่านเป็นโอกาสทองสำหรับคนที่ชอบการพักผ่อนและการลงทุน ที่ดินเปล่าของเรามีวิวทุ่งนาสวยงามอากาศบริสุทธิ์เหมาะแก่การสร้างบ้านสวน หรือฟาร์มเพื่อใช้เป็นที่พักผ่อน หรือทำธุรกิจ เพราะมีความสงบเงียบและปลอดภัย ไม่ต้องกังวลเรื่องการคมนาคม เพราะมีถนนและไฟฟ้าให้บริการเหมือนอยู่ในเมืองแต่ไม่ต้องเจอความวุ่นวาย ไม่ต้องรอช้า เพราะเรามีบริการพิเศษ ให้คุณไม่ว่าจะจ่ายเงินสดหรือผ่อน เรายินดีให้คำปรึกษา และช่วยเหลือคุณได้ตลอด 24 ชั่วโมง แถมยังฟรีค่าโอนด้วย ถ้าคุณสนใจที่ดินของเรากรุณาติดต่อ ไลน์ไอดี และโทร 0982106609 เพื่อขอข้อมูลเพิ่มเติม และนัดชมที่ดินได้เลย ขอบคุณครับ